เสาะนี่แปลว่าซอกแซกแสวงหา ว่าจะไปเสาะไปส่งให้ที่ไหนให้ใครใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ เหมือนบุรุษไปรษณีย์ บ้านคุณมีซอยเล็กซอยน้อยเยอะแยะแยกจากซอยใหญ่ยั่วเยี้ยเลยไปรษณีย์ก็มีหน้าที่เสาะหา จนสุดซอย แทบทุกซอยซอยเล็กซอยน้อยหาหมดเพื่อจะทำไง เพื่อจะส่งจดหมายของคุณให้ถึงมือคุณซึ่งเป็นผู้รับโดย ตรงใช่หรือไม่ใช่ นี่กำลังสอนให้ใช้ปัญญา อย่าไปมองเหมือนคนทั่วไปเขามองว่ากาตกลงมาตาย เป็นร้อยร้อยเป็นพันตัว ถ้ามองแค่นั้นคิดแค่นั้นเนี่ย เพื่อนผมมันตายฟรี ใช่ไหม เขาตายฟรีๆเพราะไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรเขาเอาอะไรมาให้ เรากลัวเขาตายฟรีเพราะ ดูแนวโน้มว่าถ้าจะตายฟรี มันเสือกบอกนกเมาเหล้าตายตกมาตาย ดูมันทำ มนุษย์มนา King of the sky King of the water หน้าที่สามอย่างเหมือนกันหมด ถ้าจะพูดให้สั้นๆ King of the sky เขาทำหน้าที่สำคัญอยู่สั้นๆนะ อย่างแรกคือนำสาร อย่างที่สองคือ นำสื่อ อย่างที่สามคือนำเก่งมากได้ยินแว่วๆนำส่งปัญญาเป็นเลิศ King of the sky เราจะต้องเป็นมนุษย์ที่จะใช้ปัญญาให้ได้ตลอดเวลา เห็นอะไรฟังสิ่งใดใช้อายตนะภายนอกทั้งห้าสัมผัสรู้ดูเห็นสิ่งใด พระบิดาต้องการให้ลูกทุกคนฉุกคิดให้เป็น ไม่ใช่เฉลียวใจอย่างเดียวฉุกคิดให้เป็น เห็นแล้วคิด ได้ยินแล้วคิด คิดบวกหรือคิดลบ ให้คิดบวก ไม่งั้นแล้วเราจะไม่สามารถสื่อสารกับพระบิดาได้เพราะพระองค์ไม่พูดกับคุณหรอก พระองค์ก็จะฝากมากับผู้สื่อทั้งหลาย เพราะฉะนั้นนก ก็เป็นผู้สื่ออีกาคาบข่าว นกพิราบสื่อสาร คำว่านกหรือกาในภาษาพระบิดาหมายถึงนกทั้งนั้นนะครับนกอะไรก็ได้ เข้าใจนะ ทีนี้เรามาดูข่าวสารกัน นี่ตัวอะไร ภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่า red wing blackbird red wings blackbird ตรงหัวไหล่ของนกชนิดนี้จะมีสี แดงขอบเหลือง แต่เป็นนกตระกูลเดียวกับ อีกาบ้านเรา มันเกิดอะไรขึ้นกับนกชนิดนี้ ที่รัฐอาร์คันซอประเทศสหรัฐอเมริกา หลายพันตัวเราอยากจะคุยว่าหมื่นตัวนะให้มันเว่อร์ๆหลายพันตัว นกดำปีกแดงภาษาไทยเราจัดเป็นนกตระกูลอีกาแต่เขาเรียกนกพันนี้ว่านกเดินดง ประเทศไทยก็มี นกชนิดนี้ ส่วนมากมันจะหากินอยู่แถบซีกโลกด้านตะวันออก ที่แสดงว่ามันไปเนี่ยบินไกลไหม เขารวมกลุ่มกัน นี่พวกเขาจำไว้หน้าตาเพื่อนผม ผู้ทำหน้าที่ขันอาสาเป็น the king of the sky เขาตายคุณรู้ไหมไม่ต้องเสียใจจิตวิญญาณเขาได้กลับบ้านเป็นพิเศษเพราะสัตว์ประจำโลกปกติแล้วนิพพานได้ไหม นี่อาสาเลยเบื่อไม่อยากเป็นนก เบื่อเนี้ย ขอกลับไปหาพระบิดา เสียสละตัวเองบินจากทุกภูมิภาค ที่ตัวเองได้รับรู้ข่าวสารจากพระบิดาและพากันไปเป็นฝูงไปที่นั่นที่รัฐอาร์คันซอสหรัฐอเมริกา ถามว่าเขาตายเพราะอะไรเหตุผลมีสองข้อ หนึ่ง ขาดใจตายเพราะเหนื่อยครับ บินไกลไหมครับ อย่าคิดว่านกเหนื่อยไม่เป็นนะครับ หรือเหนื่อยเป็นแต่อีนก นกก็เหนื่อยเป็น แล้วอย่างที่สองที่ตายคือ ขาดออกซิเจนหายใจก็เลยตาย เพราะนกพวกนี้ บินสูง บินสูงไปกันเป็นฝูง ใช่ไหม มันถึงตกลงมาทั้งฝูงเลยได้รับชะตากรรมเดียวกันหมดเขาไม่ได้กลั้นใจตาย แต่เหนื่อยตาย ไม่ว่าคนหรือสัตว์ยิ่งเหนื่อยมากยิ่งต้องการอะไรมาก เก่งมาก ยิ่งต้องการออกซิเจนมากแต่ปรากฏว่าเหนือท้องฟ้าของทวีปอเมริกา เหนือพื้นผิวโลก ระดับที่เขาบินสูงเกินไปนั้นเป็นระดับที่แก๊สออกซิเจนเจือจางมาก เพราะโลกกำลังวิปริต เพราะมนุษย์เรารักกันไม่ได้ให้กันไม่เป็น นี่คือตัวชี้วัดว่า แก๊สออกซิเจนที่อยู่ในระบบโลกมีความหนาแน่นต่ำมี density ต่ำมาก เพราะมันมีน้อยมันจึงก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกมาห่อหุ้มโลกเอาไว้แก๊สเรือนกระจกคือแก๊สที่มีน้ำหนักมวลมากกว่าน้ำหนักมวลของแก๊สออกซิเจน ออกซิเจนถ้ามันมีความหนาแน่นมากเหลือจากหายใจเหลือจากใช้ระดับโลกมันก็จะลอยขึ้นไปในบรรยากาศใช่ไหม มันก็จะไปผลักดันให้แก๊สมวลหนักพวกไฮโดรคาร์บอนพวกมีเทนพวกกำมะถันพวกอะไรต่างๆหรือคาร์บอน หลุดออกไปจากแรงเหนี่ยวรั้งหรือแรงดึงดูดของโลก เพราะฉะนั้นภาวะโลกร้อนหรือ global warming เกิดจากอะไรครับเกิดจากแก๊สออกซิเจนในระบบโลกน้อยเกินกว่าพิกัดมาตรฐานในขณะนี้ มันจึงทำให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น ถามว่านี่คือลางดีหรือลางร้าย ถ้ามนุษย์เรายังเลวกันมากขึ้นมากขึ้นและพวกท่านไม่เป็นคนดีวันดีคืนที่อาจารย์อุตส่าห์ออกมายืนตรงเนี้ยทุกเดือนทุกเดือน โลกจะวิบัติเร็วขึ้นไหม เร็วขึ้น ทุกวันนี้รู้ไหมว่าเราแย่งอากาศกันหายใจแล้ว มันเวลาใครชอบกินเนื้อสัตว์เน่าๆเวลาผายลมมาแล้วเหม็นเนี่ยนะพยายามอั้นไว้ครับ เพราะออกซิเจนมันเหลือน้อยอยู่แล้วยังยิ่งเสือกทำแก๊สพิษเพิ่มมาอีกเพื่อนจะเดือดร้อนหนักครับ พูดให้คิดนะ ไม่โป๊ใช่ไหมพูดแบบนี้ไม่โป๊นะ ถูกไหมคะ พูดแบบติดดินเราบอกแล้วเราเป็นมนุษย์เราชอบพูดแบบติดดิน ออกซิเจนเจือจาง สังเกตไหมว่าทำอะไรหน่อยเดียวนี่เหนื่อยมากไหมครับ เราเหนื่อยง่ายกว่าเดิมไหม อย่าไปคิดนะโอ๊ยกูคงแก่มากกว่านี้ เดินขึ้นบันไดทุกทีขึ้นเหล่าเต็งนะกูไม่เหนื่อยขนาดนี้โอ๊ยกูขึ้นเหล่าเต็งกูเหนื่อยขาแข้งล้า อย่าเข้าใจผิดว่าคิดว่าตัวกูแก่แล้ว ออกซิเจนมันน้อย คนจะอายุสั้นลงกว่าเดิม เพราะเซลล์ร่างกายขาดแก๊สออกซิเจนได้ไหม คนเราที่ไม่รู้จักใช้ความคิดไม่รู้จักใช้ปัญญาก็จะเข้าถึงการใช้ปัญญาของตัวเองของสมองเนี่ยน้อยลง เพราะประสิทธิภาพของเซลล์สมอง ลดต่ำลงเนื่องจากเซลล์สมองต้องการอะไรมากพอๆกับน้ำ ออกซิเจน เพราะฉะนั้นทุกวันนี้บางทีเราพูดแทบตายมัน get แค่เรื่องสองเรื่องเพราะสมองของมันกำลังไม่ได้เรื่อง เพราะสมองมันขาดออกซิเจน สักวันหนึ่งต้องมีคนผลิตออกซิเจนใส่กระป๋องขายคุณคอยดู ตอนนี้ก็มีแล้วแต่ยังไม่มีใครนิยมไงมันยังแพงอยู่ ต่อไปเนี่ย จะขายดี เพราะไม่สูดออกซิเจนเดี๋ยวโง่ว่างั้นนะ สมองขาดออกซิเจน แล้วจะง่วงนอนทั้งวันเลยสังเกตไหมทุกวันนี้พอไม่มีอะไรทำกูอยากหลับแม่งอย่างเดียว สมองเวลามันไม่ทำงานมันจะชวนให้เราหลับให้เรานอนเนี่ย มันจะ ซึม จะงงจะมึนตลอด แล้วยิ่งเราหายใจไม่เป็นประเภทหายใจไม่ทั่วท้องยิ่งแย่เข้าไปอีกเลย ถูกไม่ถูกครับ คนเราเวลาเหนื่อยมากๆการต้องการออกซิเจนเยอะๆเราจะต้องสูดหายใจเข้าไปลึกๆใช่ไหม แล้วเราสักครู่เราก็จะดีขึ้นสดชื่นเพราะในชีวิตประจำวันเราไม่ต้องเหนื่อยมากก็หายใจให้มันลึกๆให้มันทั่วท้องหน่อย เราก็จะได้ออกซิเจนไปเต็มที่มันทุกวันนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการหายใจแล้วใช่ไหมนะ คุณต้องทำแล้ว ถ้าอยากมีอายุยืนยาวอยากจะสาวนานๆ <laughs> หนุ่มนานๆก็ได้ เหตุการณ์นี้